ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أيها المسلمون أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل فاتقوا الله وأطيعوه لعلكم تفلحون كما قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ ช่วงนี้เราก็เข้าสู่เดือนรอญับ ก็เหลืออีกไม่ถึงสองเดือนนะครับอีกเดือนครึ่งก็จะเข้าสู่รอมฎอนอัลมุบารักบรรดาซะลฟุสซอละห์จำนวนมากก็เฝ้าเพียรพยายามที่จะขอดุอาต่ออัลเลาะห์ตะอาลานะครับเมื่อจะเข้าสู่เดือนรอญับวิงวอนต่ออัลเลาะห์ตะอาลาขอให้เรานั้นได้รับความจำเริญได้รับบะเราะกัตจากเดือนรอญับแล้วก็ให้เราได้เข้าถึงเดือนรอมฎอนอัลลอฮุมะบาริกลานาฟีรอญับวะชะอ์บานวะบัลลิกนารอมฎอนในวันนี้ขอพูดถึงหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้สอนชายคนหนึ่งที่มาถามเกี่ยวกับเรื่องหลักการอิสลามซึ่งเนื้อหาก็คือว่าถ้าต้องการอยากจะเป็นชาวสวรรค์อยากจะเข้าสวรรค์ต้องทำอย่างไรบ้างหะดีษนี้มีรายงานจากท่านอบีอับดุลลาห์จาบิรบินอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้เล่าว่าอันนะรจุลันسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أأدخل الجنة قال نعم رواه مسلم ซึ่งมีความว่าท่านจาบิรอิบนุอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าได้มีชายผู้หนึ่งซึ่งเป็นซอฮาบะห์ท่านนบีนั่นเองมีอีมานศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลอยู่แล้ว มาหาท่านนบี ซึ่งมีริวายาตอื่นๆมีสายรายงานอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องกับชายผู้นี้นะครับซึ่ง ประมวลได้ว่า ชายคนหนึ่ง จากชาวอาหรับบะดวีคือมาจากคนนอกเมือง ที่เราเรียกว่าชาวบะดวีอาหรับชนบท ได้มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็ได้มาถามท่านนบีถึงเรื่องราวของหลักการศาสนาอิสลามที่จำเป็นนะครับ ท่านนบีก็ได้กล่าวสอน นะ มาถึงมาบอกว่าโอ้รอซูลุลลอฮ์ยานบีอัลลอฮ์อัคบิรนีมาซาฟะรฎัลลอฮุอะลัยมินัสศอลาต ในอีกรายงานหนึ่ง คือเรื่องเหมือนกับหะดีษญิบรีลที่มาหานบีมาถามว่าอิสลามคืออะไรอีมานคืออะไรมีริวายาตประกอบมากมาย นะครับหลายแง่หลายมุมอันนี้ก็เช่นเดียวกัน ชายคนนี้ก็มาถามนบีบอกว่าขอให้ท่านได้ บอกให้ฉันทราบชื่อว่า อัลลอฮ์ได้กำหนด การละหมาดให้แก่ฉัน นะ มีอะไรบ้างละหมาดอะไรบ้างที่ฉันต้องทำเนี่ยที่อัลลอฮ์ตะอาลากำหนดเป็นฟัรดูเอาไว้ ท่านนบีก็ตอบในเบื้องต้นบอกว่าอัสศอลาวะตุลคอมส์ การละหมาดฟัรดูห้าเวลา ในแต่ละวันแต่ละคืน อิลลาอันตุตวิอะชัยอัน เว้นเสียแต่ว่า ท่านจะทำเพิ่มเติม จากละหมาดอื่นๆนะครับไปเป็นรอวาติบก็ดีละหมาด ละหมาดวิเตตก็ดีนะหรือละหมาดตะฮัจญุด หรือละหมาดดุฮาเนี่ยเพิ่มเติมเอาแสดงว่าละหมาดฟัรดูห้าเวลาเป็น ความจำเป็นที่เราต้องรักษามุสลิมทุกคน จะต้องรักษาการละหมาดห้าเวลาเอาไว้ถือว่าเป็นชีวิตเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมุสลิมจะขาดมิได้นี่คือหลักการว่าฟัรดูห้าเวลาคือสิ่งที่มุสลิมทุกคนต้องทำ ส่วนละหมาดอื่นๆถ้าไม่ทำ ทั้งๆที่เรารู้ว่าเป็นเรื่องดีแต่เราไม่ทำเพราะไม่ใช่ฟัรดู อันนี้เดี๋ยวจะมีประเด็นต่อมานะครับ ชายคนนั้นก็กล่าวถามว่าอัคบิรนีบิมาฟะรฎัลลอฮุอะลัยยะมินัสซิยาม ขอให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้สอนให้ฉันทราบเถอะว่า มีการถือศีลอดอะไรบ้าง ที่อัลลอฮ์กำหนดให้ฉันต้องถือท่านนบีก็บอกว่าชะฮรุรอมฎอนอิลลาอันตุตวิอะชัยอัน ก็คือการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน เป็นการย้ำให้รู้ว่าถือศีลอดนอกรอมฎอนไม่ใช่ฟัรดู เป็นเรื่องตะตอวะเป็นเรื่องอาสาเป็นเรื่องสุนนะตมุสตะฮับ ใครจะทำก็มีความดีให้ใครไม่ได้ทำนอกจากบวชรอมฎอนอย่างเดียวก็ถือว่าได้ทำฟัรดูตามหลักการรุกลอิสลามครบถ้วนแล้ว นอกจากว่าท่านจะต้องการทำการถือศีลอดนอกจากรอมฎอน สุนัตหกวันในเดือนชาวาลหรือวันจันทร์พฤหัสหรือว่า อายามุลเบตก็ดีหรือว่าในวันอะไรอาชูรอหรือในวันอาราฟะห์ต่างๆนั้นเป็นเรื่องตะตอวะ ชายผู้นั้นก็ถามต่อว่าอัคบิรนีมาฟรฎอัลลอฮ์มาฟรฎอัลลอฮุอะลัยยะมินัซซะกาต ท่านนบีก็บอกถามว่ามีอะไรอีกที่อัลลอฮ์กำหนดให้ฉันต้องออกซะกาต ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกชายคนนั้นสอนในเรื่องชะรอยัลอิสลามสอนในเรื่องหลักการบทบัญญัติอิสลามเรื่องอื่นๆที่เขาต้องการจะรู้ ใช่ไหมฮะ แล้วท่านนบีก็บอกว่า วัลลซีอักรอมะกะ ลา ชายผู้นั้นก็กล่าวกับท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่าฉันขอสาบาน ผู้ที่ทรงให้เกียรติท่าน บอกสาบานต่ออัลลอฮ์นั่นเองบอกลาอัตตะวะอุชัยอันชายผู้นั้นถามเสร็จแล้วรู้ว่าบวชรอมฎอนนี่เป็นวาญิบเป็นฟัรดูละหมาดห้าเวลาเป็นฟัรดูนะซะกาต อัมวานต้องทำชายผู้นั้นก็บอกว่าสาบานต่ออัลลอฮ์เลยบอกว่า ฉันจะ ไม่ขอ อะ ทำอะไรเพิ่มเติม และจะไม่ตัดทอนจะไม่ทำให้บกพร่อง ในเรื่องที่เป็นฟัรดูเลย นะครับแม้แต่น้อยสัญญา บอกว่าฉันจะรักษาละหมาดห้าเวลาให้ครบอย่างสมบูรณ์ตามเงื่อนไข จะจ่ายซะกาตครบจะถือศีลอดรอมฎอน นะจะทำเรื่องหลักการที่จำเป็นอื่นๆได้ครบจะไม่บกพร่องจะไม่ทิ้งจะไม่เพิ่มเติมอะไรเลยฟะกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลุลลอฮ์ก็กล่าว ต่อหน้าบรรดาซอฮาบะห์บอกว่า ดะคลัลญันนะตะอินซอดะกะนบีบอกให้คนอื่นรู้ว่า เขาคนเนี้ยที่มาถามเนี่ย ได้เข้าสวรรค์แน่นอนหากว่าเขาพูดจริงและทำตามที่เขาให้คำมั่นสัญญาเอาไว้ ในรายงานหนึ่ง อีกรายงานมีรายงานที่ท่านนบีพูดว่า มันซัรเราะฮูอันยันซุรอิลารจุลินมินอะฮลิลญันนะติฟัลยันซุรอิลาฮาซานบีบอกว่าใครที่ อยากจะ มองแล้วสบายใจเห็นแล้วปลื้มใจดีใจ ก็จงดูไปที่ชายคนเมื่อกี้คนที่มาถามฉัน นะ บอกว่านี่แหละเป็นหนึ่งจากชาวสวรรค์แล้ว นะครับ ก็จงดูดูชายคนนี้สินบีเท่ากับว่านบีรับรองว่าชายคนนี้ ความมุ่งมั่นตั้งใจจริงในเรื่องการเรียนรู้และปฏิบัติหลักการอิสลามในเรื่องที่จำเป็นนั้น สัญญาจะไม่ทิ้งจะไม่บกพร่องนบีบอกเนี่ยเป็นชาวสวรรค์ละ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นหรือโลกทั้งหลายได้รู้ว่าอิสลามนั้น ได้ให้บทบัญญัติที่ไม่เกินความสามารถเหมาะสมนะครับการละหมาดห้าเวลาพี่น้องก็ลองไปพิจารณาดูนะครับว่ามันมีความเหมาะสมกับช่วงเวลาของชีวิตอย่างใดนั่นคือเนียมัตและเราะห์มัตของอัลเลาะห์ตะอาลาอันยิ่งใหญ่ และมีรายงานอื่นๆนะครับอีกมากมาย ในสาเหตุของการมาของชายอาหรับชนบทผู้นั้นนะครับในเรื่องการมาเรียนรู้เรื่องฟัรดูต่างๆนานาเนี่ย ซึ่งในหะดีษที่นำเสนอในข้างต้นนั้น นะชายผู้นั้นถามว่าไงอะไรแต่อิดาศ็อลลัยตุลมักตูบาต บอกว่าโอ้รอซูลุลลอฮ์ ท่านจะเห็นเป็นอย่างไรได้โปรดบอกให้ฉันทราบที่ว่าเมื่อฉันได้ ครบ วะซุมตุรอมฎอนและฉันถือศีลอดในเดือนรอมฎอนครบถ้วนสมบูรณ์วะอะฮลันตุลฮะลาละฉันได้ทำและเชื่อ ยอมรับในสิ่งที่ฮาลาลฉันไม่ละเมิดฉันยอมรับแล้วก็ทำแต่สิ่งที่ฮาลาลวะฮัรรัมตุลฮารามฉันยอมรับในสิ่งที่เป็นบทบัญญัติในเรื่องต้องห้ามต่างๆทั้งเรื่องอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคการปฏิบัติต่างๆทำธุรกรรมต่างๆอะไรที่ฮารอมฉันจะไม่ทำอะไรที่ฉันไม่รู้แต่ฉันยอมรับว่าถ้าอัลลอฮ์บอกว่าฮารามฉันก็เชื่อว่าเป็นเอติกอดว่ามันฮารอม อย่างเนี้ยฟะละวะลัมอะซิดอะลาซาลิกะชัยอัน และฉันจะไม่ทำอะไรเพิ่มมากไปกว่านี้แล้วเนี่ยอะอัดคุลุลญันนะห์ ฉันจะได้เข้าสวรรค์ไหมโอ้รอซูลุลลอฮ์ กอละนะอัมท่านรอซูลุลลอฮ์ตอบว่า เข้าได้สิ นะอัม ยอมรับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหลักอันหนึ่งว่า มุสลิมต้องมองมุสลิมในแง่ดีอีกด้านหนึ่งว่า ถ้าเราเห็นคนคนหนึ่งพี่น้องมุสลิมของเราละหมาดห้าเวลาครบแล้วถือบวชครบแล้วเขาไม่ถือสุนัตเขาไม่ละหมาดสุนัตอย่าไปตำหนิ อย่าไปบอกนี่ไม่เคร่งสุนนะอย่าพึ่ง นี่แหละคือการสอนของนบีที่ว่าทุกคนรับได้ คนรู้ไม่รู้อะไรเนี่ยพอนบีสอนทีละขั้นทีละตอนเนี่ย รับได้ แม้กระทั่งมีหะดีษบทหนึ่ง ที่ท่านมุอาซอิบนุญะบัลรอฎิยัลลอฮุอันฮุนั่ง บนลาตัวเดียวกับท่านรอซูลุลลอฮ์ ท่านนบีหันมาถามมุอาซบอกยามุอาซอะตัดรีมาฮักุลลอฮิอะลัลอิบาด วะมาฮักุลอิบาดอะลัลลอฮ์นบี มาถามมุอาซบอกว่ามุอาซเอ๋ยท่านรู้ไหมว่า สิทธิของอัลเลาะห์ตะอาลาที่มีเหนือบรรดาบ่าวนั้นคืออะไร และสิทธิของบรรดาบ่าวที่บ่าวจะได้รับจากอัลเลาะห์ตะอาลานั้นคืออะไร มุอาซตอบว่าอัลลอฮ์วะรอซูลุฮุอาลัมอัลลอฮ์และรอซูลเท่านั้นที่ทรงทราบในเรื่องนี้ฉันไม่รู้หรอกท่านนบีก็เฉลยให้ฟังเป็นการสอนกรณีพิเศษตัวต่อตัวในเรื่องที่ซอฮาบะห์ส่วนใหญ่ยังไม่ทราบมาก่อนแต่มุอาซได้รับความรู้พิเศษโดยตรงจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีบอกว่า อันยะบูดูฮุวะลายุชริกุบิฮิชัยอะ สิทธิของอัลเลาะห์ตะอาลาหมายความว่าบ่าวจะต้องมอบ การกระทำให้แก่อัลลอฮฺตะอาลาเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์โดยเฉพาะก็คือการที่บ่าวจะต้องอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ทำละหมาด ถือศีลอดบริจาคทำความดีทั้งหลายนั้นและยอมรับในเรื่องอะไรอัลลอฮฺตะอาลาทรงมีคุณลักษณะต่างๆที่เป็นเตาฮีดอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺตะอาลาอย่างบริสุทธิ์อิคลาสและเป็นไปตามที่อัลลอฮฺบัญญัติที่รอซูลนำมาและอะไรไม่ทำชิริกต่ออัลลอฮฺตะอาลา มุอาซจับประเด็นได้ว่าอิบาดะห์อัลลอฮ์อย่างบริสุทธิ์และไม่ทำชิริกต่ออัลลอฮฺตะอาลานี่คือสิทธิ์ของอัลลอฮฺตะอาลาเหนือบ่าวและสิทธิของบ่าวที่จะได้จากอัลลอฮฺตะอาลานบีบอกว่าอัลลายุอัซซิบะมันลายุชริกุบิฮิชัยอะ อัลลอฮ์จะไม่ลงโทษจะไม่อาซาบคนที่ไม่ทำชิริกต่ออัลลอฮฺตะอาลามุอาซจับประเด็นใหญ่ๆอย่างนี้ดีใจจนกระทั่งบอกยารอซูลุลลอฮ์อัฟลาอุบัชิรุนนัส บอกโอ้รอซูลุลลอฮ์ฉันจะไปบอกให้กับพี่น้องมุสลิมได้ไหมยารอซูลุลลอฮ์ลาลาตุบัชิรุฮุมฟะยัตตะกีลู อันนี้เป็นประเด็นเป็นวิธีการบางเรื่องเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปบอกใครบอกแล้วมีผลเสียก็อย่าเพิ่งไปบอกนี่คือนบีบอกว่าอย่าเพิ่งไปบอกพวกเขาข่าวเดียวเนี่ยเพราะอะไรบอกเรื่องแค่นี้เดี๋ยวคนทั้งหลายที่ยังมีหลักอะกีดะห์ยังมีความเข้าใจศาสนายังน้อยก็จะยึดติดเอาแค่ว่าวันหนึ่งฉันไม่ทำชิริกต่ออัลเลาะห์ตะอาลาวันหนึ่งฉันอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาครบแล้วฉันตายใจว่า ได้เข้าสวรรค์อัลเลาะห์ไม่ลงโทษแล้วก็จะเฉื่อยชาละทิ้งอามันที่ซอและอื่นๆอีกมากมายเช่นละหมาดญะมาอะห์ฉันไม่ไปแล้ว ละหมาดวันศุกร์เหรอโอ้ฉัน บวชสุนัตไม่เอา ไปความดีอื่นๆบริจาคซ้ำไม่เอาละฉันไม่ทำชิริกพอแล้วก็จะยึดผิด ทำไม่ถูกระบบ ขาดความดีมากมาย วันกิยามะฮ์เดี๋ยวจะเสียดายว่าทำไมความดีตรงนี้ฉันไม่มีเพราะเพราะยึดติดแค่นั้นนบีจึงบอกว่าอย่าเพิ่งไปบอกให้คนอื่นได้เรียนรู้หลักการอิสลามให้มากขึ้นเพื่อจะได้เติมความดีให้มากๆกระตือรือร้นในการทำความดีต่างๆและมีความหวังความกลัวว่ายังมีความดีน้อยก็จะเร่งมือทำความดีมากๆมิฉะนั้นแล้วถ้าปล่อยให้มุอาซไปบอกตั้งแต่ต้นคนทั้งหลายอาจจะเฉื่อยชาขี้เกียจที่จะไปทำละหมาดญะมาอะห์ต่างๆนานาเนี่ยความดีอันมากมายและยิ่งใหญ่มากเพราะฮุกกลมของละหมาดญะมาอะห์ในบางคนบางกลุ่มเป็นฟัรดูที่ทิ้งไม่ได้ นะครับซึ่งรายละเอียดก็เคยบอกไปบ้างแล้วทีนี้ การถามในเรื่อง แต่ว่าท่านมุอาซบินญะบัลนั้น ก็ไม่อาจจะ ทนความอึดอัดได้พอทิ้งระยะเวลาไปไม่นานเท่าไหร่ท่านก็รายงานหะดีษนี้เป็นการบอกให้รู้เพราะท่านเห็นว่า เดี๋ยวปิดเอาไว้ไม่บอกความรู้ตรงนี้จะมีโทษเพราะมีหะดีษบอกว่าใครปกปิดความรู้ วันกิยามะฮ์อัลเลาะห์ตะอาลาจะสวมบังเหียนจากไฟนรกให้เพราะไม่บอกความรู้ เป็นบาป มุอาซกลัวตรงนี้ด้วยก็ถือว่าถึงเวลาที่จำเป็นท่านก็เอาความรู้ตรงนี้ไปบอกกับผู้คนและมีรายงาน มาถึงเราทุกวันนี้ก็จากหะดีษอันนั้นอัลฮัมดุลิลลาห์ พี่น้องทั้งหลายครับ ในกรณีที่บอกว่า อะฮลันตุลฮาลานตรงเนี้ยอุลามะ ที่เชี่ยวชาญทางหะดีษ ก็ได้อธิบายซึ่งเราเข้าใจได้เลยนะบอกว่าอะฮลันตุลฮาลานแปลว่าฉันได้ทำในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาอนุมัติซึ่งหมายความว่าอันใดที่เป็นฮุกกลมที่เป็นเรื่องฮาลาล เราก็ยอมรับว่ามันเรื่องฮาลาลถ้าเราไปบอกว่าฮารอมถือเป็นกุฟร นี่คือชิริก ใหญ่มาก อัลลอฮ์บอกว่าสุราเป็นสิ่งที่ฮารอม แต่เราบอกว่าอนุมัติกินได้โดยเจตนายะติกอดว่าได้ไม่เป็นไร กุฟรนะครับนะอูซุบิลลาห์ตกศาสนานะเป็นกุฟร หรือแม้กระทั่งว่าวะฮารอนตุลฮารอมชายคนนั้นบอกว่าฉันก็จะยอมรับและเชื่อว่าสิ่งใดที่ฮารอมฉันก็จะงดไม่ทำ รวมทั้งสองด้านด้วยกันก็คือว่า เอียติกอดยอมรับว่านี่ฮารอมเอียติกอดเชื่อมั่นว่านี่ฮาลาลฉันก็จะทำไม่ได้แปลว่าฉันจะทำเรื่องที่ฮาลาลทั้งหมด ซึ่งไม่มีใครสามารถในโลกนี้จะทำได้ในโลกนี้ไม่มีใครเลยที่สามารถทำฮาลาลเพราะเรื่องฮาลาลมันมีมากมายเกินกำลังที่เราจะทำได้ หมายความว่ายอมรับอะไรที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกฮาลาลเรายอมรับ แม้จะทำไม่ได้เพราะเราไม่มีความสามารถเยอะแยะไป แม้แต่อาหารที่ฮาลาลเนี่ยถามว่าเรากินได้ทุกอย่างไหมเราไม่รู้จักอีกเท่าไหร่ ก็แปลว่านั่นแหละถูกต้องแล้ว และ ไม่ไป กำหนดว่าอันนี้ฮารามทั้งที่เป็นของฮาลาล หรือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลา กำหนดว่าเป็นเรื่องฮารอมเราไปบอกว่าทำได้ เช่นอะไร เดี๋ยวนี้กฎหมายบอกว่ากัญชาเสรี กัญชานี่เป็นสิ่งที่ฮารอมหลักอิสลามบอกว่าฮารอมเราไปบอกฮาลาลอันตรายนะครับนะอูซุบิลลาห์ นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง การแต่งงานเห็นไหมเอ้ยกฎหมายบอกว่าสมรสเท่าเทียมเพศเดียวกันแต่งงานได้บอกว่าได้แล้วใครไปเชื่ออย่างนั้นแล้วทำกุฟรนะครับ นี่คือหลักการอิสลามเพราะมันฮารามไง ซีนาห้ามสม ห้ามลิวาตห้ามแต่งงานกับคนคนเดียวกันแต่การนิกาจะต้องชายกับหญิงสามีก็คือผู้ชายภรรยาก็คือผู้หญิงผิดอย่างนี้ไม่ใช่อิสลาม ถ้ายอมรับว่าได้กุฟร ไม่มีอะไรอื่นเลยบอกว่าอะไรที่ฮารามเราบอกว่าฮาราม กฎหมายบอกอันนั้นเป็นเรื่องของกฎหมายคนที่เชื่อกฎหมายไม่เชื่ออิสลาม ก็เขาก็ทำได้แต่คน อิสลาม ก็จะต้องยอมรับในสิ่งเหล่านี้เรียกว่าอยู่ในคำว่า ความที่นบีบอกว่าถ้าทำได้อย่างนี้ได้เข้าสวรรค์ นะครับ เพราะฉะนั้นว่า คนที่ตั้งมั่น ปรมาณาตัวเอาไว้ตั้งมั่นว่าฉันจะละหมาดห้าเวลาให้ครบ จะถือศีลอดรอมฎอนให้ครบ จ่ายซะกาตครบถ้ามี นะไปทำฮัจญ์ เป็นฟัรดูครั้งหนึ่งในชีวิตทำอุมเราะห์จ่ายซะกาตเรื่องเตาฮีดกะลิมะชะฮาดะห์อะกีดะห์ถูกต้องไม่ทำชิริก อินชาอัลลอฮ์เข้าสวรรค์ซึ่งการเข้าสวรรค์นั้น ในหมู่มุสลิม มีอยู่สองประเภท เข้าสวรรค์เรียกว่าอาวลียันกับมาอาลียัน หมายความว่ายังไง อาวลียันหมายความว่าตายไปแล้วตายในฐานะเป็นมุสลิม นะพอถึงวันกิยามะฮ์เข้าสวรรค์เรียกว่าตั้งแต่ต้นเลย โดยไม่ถูกลงโทษก่อนเลย โดยไม่ถูกฮิซาบก็หนึ่งอยู่ในนี้ หรือว่าถูกฮิซาบแล้วถูกสอบสวนแล้วก็ผ่านเข้าสวรรค์ก็เรียกว่าเข้าสวรรค์โดย อาวลียัน หรือมาอาลียันแปลว่าเป็นมุสลิมกันแต่ว่ามีความผิดมีบาปซึ่งไม่ได้เตาบะห์หรืออัลลอฮฺตะอาลาลงโทษเขาก็ลงโทษก่อนพ้นโทษจากนรกก็ได้เข้าสวรรค์เรียกมาอาลียัน ส่วนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้เข้าสวรรค์ทั้ง แต่ต้นเลยแล้วก็ในบั้นปลายก็ไม่ได้เข้ากลุ่มนี้ก็คือบรรดากุฟาร์มุชริกีน ตายไปในสภาพที่ไม่ใช่มุมินผู้ศรัทธา อันนี้ก็ต้องแยกเพราะฉะนั้นว่า เรื่องหลักการอิสลามห้าประการทำได้ครบอย่าบกพร่องนะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งในชีวิตแล้ว ก็หวังว่าเมื่อเขาทำตามนั้นได้แล้วความอยากที่จะเพิ่มมันก็จะมาอีกอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะเปิดหัวใจให้อะไรที่เป็นความดีมากมายเพิ่มกว่านั้นเขาก็จะขยันในทำสุนนะตต่างๆมุสตะฮับต่างๆเพื่อเสริมสร้างความดีเมื่อเขาได้เรียนรู้มากขึ้นนบีสอนคนที่อะไรสอนบะดวี จะเอาแค่นี้ละหมาดห้าเวลานบีบอกได้ถ้าทำครบตามนี้นะเข้าสวรรค์เป็นกำลังใจ เพราะคนเนี่ยไม่ได้เรียนแค่นี้แล้วจบเดี๋ยวเขาไปเรียนต่อไปมีความรู้เพิ่มเติมเขากระตือรือร้นพัฒนาตัวเองนี่คือวิธีการสอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านจึงได้เป็นนบีของสากลโลกและทุกยุคทุกสมัยนะครับบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมลิมาฟีฮิมินัลอายาตوالذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان غفارا. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها المسلمون، عليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصر المسلمين المجاهدين المستضعفين المظلومين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين المظلومين المستضعفين في كل مكان. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ثبتنا أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقيم الصلاة.